เคอาเค โอ้ย นี่ครับผมจะมาแก้ตัวจากครั้งที่แล้วครับที่ผม ทำพลาดไปนะครับผมก็จะมา ทำ ไม่ใจร้อนนะครับห้ามใจร้อนครับ ตัดเรียบร้อยครับ เพิ่งรู้ครับว่าเกมนี้แค่แตะนิดหน่อยมันก็หลุดแล้วครับ อ่ะ โอเค ไปตัดตรงนั้น ครับพวกเราจะเอาของออกไปก่อน อ่ะ คือ อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ตัด แล้วพวกเราจะค่อยๆตัดครับ อ่ะ อี ไม่ได้ครับแป๊บนึงครับหาวิธีกันนี่เจอแล้วอืม อ่าได้แล้วครับได้แล้ว ตอนนี้เขายังเสียเลือดไม่มากนะครับ ตอนนี้พวกเราก็รีบเอาไอ้นี่มาครับ เอามาตัดตรงนี้ครับ แล้ว วันนี้พวกเราก็มาเปลี่ยนไตกันครับลืมบอกไปเลย ครับเอามาตัดแต่ละส่วนนะครับนี่ออกหมดแล้วออกหมดแล้วเร็วๆ พวกเราต้องรีบเอาออกนะครับ ก่อนที่เขาจะตาย ฮึบ กว่าตอนกว่าที่ผมจะทำได้ผมฝึกมานานนะครับ เย้ผ่านแล้วครับพวกเราได้แรงเอโหเป็นไปได้เลยเนี่ยครับ อ่าอันต่อไปนะครับพวกเราจะมาทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อลูกกระตาครับพวกเราจะมาทำลูกกระตา ซึ่งผม ไม่แน่ใจว่าจะจำได้หรือเปล่า กดกลับบ้าน ให้ตัดแว่นออก เอามีดแทงเข้าตา ค้อนทุบ แล้วก็ตัดออกแล้วพวกเราก็เสร็จแล้วครับ มา มันยากเหลือเกิน โอ้โหมีลูกตาหลายแบบ อู้เดี๋ยวนี้ค้อนเป็นสีดำอืมน่าสนใจ นะพวกเราเอาที่ปั๊มหัวใจเลดี้เอาไว้ก่อนครับ เบานี้เงียบ มาผมก็เห่าครับ อุ้ย ทำไมเลือดเขาไหลไม่หยุดเลยครับ มันมันไม่ยอมตัดให้ครับลองลองใช้กรรไกรอีกอัน น่าจะกรรไกรอันนี้ครับ ฮะมีกรรไกรหลายแบบครับไม่รู้จะเอาแบบไหน เอ๊ะอ่าได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวครับพวกเราต้องอีกด้าน บ๊อบหันหน้า บ๊อบ บ๊อบห้ามดูนะบ๊อบมันไม่ดี นะครับแว่นเขาหลุดแล้ว ดีใจด้วยบ๊อบ แล้วพวกเราก็จะเอามีดเนี่ยครับ แทงเข้าไปที่ลูกตาครับ น่าน่าจะเจ็บน่าดู เจ็บ หลังจากนั้นนะพวกเราก็เอาค้อนทุบครับ คือ ตุ้มเปียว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  ฮึบ อืบลองจิ้มออกมาอีกอีก อีก ครับเขายังไม่ยอมออกครับอีกจิ้มเข้าไปที่ลูกตา ดึงมันออกมา เออ เออเออเจ็บหน้าดู ทุบที่ลูกตา เอ้ย เอ้ย เฮ้ยตัดออกแล้วโว้ย นะครับหลังจากนั้นนะครับเอามีดเนี่ยตัดไอ้นี่ครับ อี อีอี อุ้ย เอาโดนอีกตาเลยครับ เนี่ยพวกเราจะค่อยๆตัดนะครับ เนี่ยคือนี่คือค่อยๆของ เขากำลังจะตาย แต่อย่างน้อยพวกเราต้องผ่าตัดได้สักอ่ะไม่ทันแล้วครับ นะครับก็จบมันแค่นี้ครับ part นี้สั้นๆนะครับก็พวกเราผ่าตัดไตไปเสร็จแล้วเรียบร้อยสวัสดีครับ